สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ มาฝึกวันที่ไปด้วยกันนะคะ I dag er det tirsdag tjueførste desember. I dag er det tirsdag tjueførste desember. วันนี้คือวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม วันนี้คือวันอังคารนะคะ I morgen er det onsdag. I morgen er det onsdag. พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพุธค่ะ I overmorgen er det torsdag. I overmorgen er det torsdag. แล้ววันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสบดี I går var det mandag. I går var det mandag. เมื่อวานนี้ก็คือวันจันทร์ I forgårs var det søndag. I forgårs var det søndag. เมื่อวันก่อนนี้คือวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับวันอังคารนี้ขอให้ทุกคนมีวันอังคารที่ดีๆกันทุกคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ